รีบบอกดิ โอ้ my god
ตัวใหญ่นั่นน่ะ
โอ้โห แล้วไหนดูดิ เอาวางที่ เอานี้ที่ช้อนดูก็ได้
นี่
โอ้โห เบ็ดตกปลาค่ะ
เหรอ ฮะ ดึงแล้วก็พี่เฟิร์นดึงมาให้แล้วไง ก็ผมให้พ่อทำแค่แกะสามคาบแล้วแกะให้หน่อยแค่นั้นแหละ
ไปยังไงไปคนเดียว
เดี๋ยวพี่ชาลีไปมั้งไปพี่ชาลี
ก็เป็นข้าวแกงปลานู่นจัดนี่ผมอินเสิร์ต
อ๋อป้าก็
ตามเลยปกติ
ปกติแช่ตรงไหนครับ
อะไรลูก
ปลาดุกแช่ตู้ใช่ไหม
ตู้ป้าอยู่นู่น แล้วป้าทำใช่ไหม อันนี้แป้งมันป้าเวลาล้างครั้งสุดท้าย อันนี้ค่ะ แป้งมัน
ครับ
ใช่ไหมแป้งมันล้างลงไปอีกทีหนึ่งแช่ไว้ประมาณ 20 นาที พอ 20 นาทีเสร็จป้าก็มาล้างน้ำอีก พอล้างน้ำเสร็จ ป้าก็เก็บใส่ถุงก็ลงตู้ เก็บใส่ถุง เก็บใส่ถุงแช่ไว้ เก็บใส่ถุงไว้ทุกอย่าง แล้วพอเสร็จป้าก็เอาไปปรุงอาหารได้
หายนั้นอ่ะ
แช่ทุกอย่างก็แช่ตู้ น้องไผ่ไหนไปอ๋อนี่ไงอ๋อนี่กบเนี่ยปลาดุกที่ป้าทำเสร็จป้าจะบ้างเอง
ครับ
เขาทำเองเหรอ
ส่วนช่วงหัวมันนะป้าจะทำเป็นแบบนี้ไม่เหมือนในตลาดเดี๋ยวป้าให้ดูป้าเน้นที่สุดเลยความสะอาดเนี่ย เนี่ยช่วงหัว หัวมันจะเป็นแบบนี้
นะครับมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวป้าให้ดูป้าเน้นที่สุดเลยความสะอาดเนี่ย เนี่ยช่วงหัว
อืม
หัว
ปัก
ตรงเนี้ย ตรงช่วงที่ท้องมันอะใช่ไหมเนี่ยอาจจะหลงอยู่ในเนี้ยเนี่ยดู
ถอยไปถอยมาจะโดนอะไรวะเนี่ยเหนียวนะ
นะใช่ไหมเนี่ยอาจจะหลงอยู่ในเนี้ยเนี่ยดู
ถอยไปถอยมา
เนี่ย
อ๋อ
นี่หัวมันป้าทำไม่เหมือนในตลาดนะ
เดี๋ยวขอค้นป้านะ
ใช่ ค่ะ
อ๋อ
นี่หัวมันป้าทำไม่เหมือนในตลาดนะ
เดี๋ยวขอค้นป้านะ
ใช่ ค่ะ
พ่อวางกับดักลงไปแล้ว
เนี่ย อย่างอื่นป้าเน้นออกหมดเลย
อืม
พวกเมือกพวกอะไรรับประกันได้ไม่มี
อืม
ล้างเป็น10น้ำอ่ะ
ครับ
กว่าจะเสร็จของป้า
โอเคครับ
โอเค
จะเสร็จของป้า
โอเคครับ
เนี่ย
โอเค
นี่คือช่วงหัวป้าทำแบบนี้มันอาจจะเนี่ยอยู่ในนี้
เดี๋ยว ของผมมาเสร็จแล้วป้า
พี่เอาสัมภาษณ์อะไรได้หมดเลย
สัมภาษณ์ไอ้เรื่องวัตถุดิบนี่ซื้อจากไหนอะไรแค่เนี้ยไม่ได้
ป้าซื้อในตลาดนี้แหละตลาดเช้าตลาดปากเกร็ดนี่แหละป้าก็ออกล้างออกหมดเลยแล้วทีนี้ก็พอล้างสะอาดเสร็จแล้ว
แล้วฮะเดี๋ยวให้สัมภาษณ์ป้า
ประมาณ10น้ำอ่ะ กว่าป้าจะมาทำข้าวใจในตลาดที่ป้าซื้อมาทุกอย่าง ป้าจะมาทำเองหมดเลย แล้วไม่ให้ลูกน้องทำเองด้วย แล้วก็วันนั้นอ่ะลูกทำได้ทีนี้ พอ ใส่แป้งมันเสร็จใช่ไหมป้าจะแช่ไว้ประมาณ20 นาทีแบบนั้นป้าไม่มั่นใจไม่มั่นใจคือหมายความว่า เหมือนในตลาดเห็นไหมมันพวกเขียงพวกอะไรอย่างนี้มันก็วางไว้พวกหมูพวกอะไรมันก็ต้องผ่านทางที่ร้านหลายครั้งแล้วแหละ
ครับ
ไม่ใช่สั่งแต่วันนั้นวันแรก
อืม
ก็เป็นลูกค้าประจำของป้านี่แหละ
ครับ
เขาสั่ง LINE MAN หรือ
ป้า
walk in มาสั่ง
LINE MAN
LINE MAN
วันนั้นเป็นของ LINE MAN นะน้องไผ่เนาะ
อ๋อสั่งทาง LINE MAN
ครับ
ใช่
ก็เป็นลูกค้าประจำเรา
ใช่
ครับเขาสั่งเมนูอะไรวันนั้น
วันนั้นมีปลาแกะหนึ่ง แล้วก็ผัดเผ็ดปลาดุกหนึ่ง นั่นแหละปลาดุกยี่หร่านั่นแหละ
ครับ
ใช่ก็มีสองอย่างวันนั้นสองอย่างนะน้องไผ่นะ
แล้วหลังเกิดเหตุเนี่ยหลังที่ว่าเขากินไปแล้วเนี่ยครับแล้วเขาทราบเรื่องเนี่ยเขาได้ติดต่อเราไหม
ใช่วันนั้นรู้สึกมีสองอย่าง เขาโทรหาป้า
ครับว่าไงบ้าง
เขาก็บอกป้าว่า ป้ามันมีสิ่งแปลกปลอมอยู่ในอาหารนะ ป้าก็ถามว่าอะไรลูกเขาก็เลยบอกว่า มันมีเบ็ดติดมาในท้องปลาป้าก็เลยบอกว่า โอ้ลูกป้า ป้าทำเองทุกอย่างเลยนะพวกปลาพวกอะไรเนี่ยป้าจะไม่ให้ใครทำเลย ลูกน้องหรือว่าอะไรป้าไม่ทำเลยป้าเป็นคนทำเองป้าก็ดูแลดูแบบทำความสะอาดเรื่องสะอาดนี้ป้าเน้นมากเลยป้าพูดอย่างนี้
ครับ
ป้าก็บอกว่าขอโทษนะลูกนะแล้วทีนี้ป้าก็บอกว่า เอาอย่างนี้ไหมลูก ป้าทำให้ใหม่ เขาก็บอกว่าป้าหนูไม่สะดวกเขาว่าอย่างนี้
อืม
ป้าก็เลยถ้างั้นป้า โอนตังคืนไปให้นะป้าพูดอย่างนี้เขาก็บอกโอเค
ครับ
เขาก็คุยกับป้าบอกว่า ป้าป้าป้าพูดแต่ว่าคำว่าขอโทษนี่หนูไม่โอเคนะแล้วป้าก็บอกว่า จะให้ป้าทำไงล่ะลูกป้าก็ไม่ได้เจตนามันเป็นอุบัติเหตุ ส่วนป้าเองไม่ได้เจตนาป้าทำของขายป้าเน้นความสะอาดมากที่สุด ป้าพูดอย่างนี้ เขา ป้า ถ้างั้นก็แค่นี้นะ
ครับ
ก็จบการคุยกันโทรศัพท์ไป
ครับ
นั่นแหละ ก็แค่นั้นแหละแล้วก็ป้าก็โอนตังคืนไปให้เขา
แล้ว ครับ
120 บาทมันรู้สึกวันนั้นให้ลูกสาวโอนไปให้
ครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเรามาทราบได้ไงว่าเขาผู้เสียหายเนี่ยเขาเอาไปโพสต์
ก็อันนี้เมื่อเช้าที่มีคนหนึ่งโทรมานะก็ถามว่าป้า ป้าเห็นข่าวบ้างไหมป้าว่าป้าไม่เห็นหรอกลูกตื่นขึ้นมาเนี่ยป้าก็ไปตลาดกลับมาก็มายุ่งอยู่แต่ในครัวป้าไม่ได้ดูอะไรแม้กระทั่งทีวีอะไรป้าไม่ได้เปิดดูไม่ได้อะไรเลยป้าไม่ได้ติดตามอะไรเลย
ครับ
ป้าพูดอย่างนี้ เพียงแต่รู้ว่าเขาว่ารีวิวร้านป้าไปแล้วแหละ
อืม
อืม เขา ทางแล้วที่ทางบริษัทเขาก็ เตือนป้ามาบอกว่าคือให้เน้นดูความสะอาดอะไรอย่างเงี้ย ก็แค่นั้นแหละ
เรารู้สึกยังไงอะครับ
ป้าเหรอ
ทั้งที่เราว่าเรามีการคุยโอนเงินคืนขอโทษแล้วแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุเนี่ย
ใช่ ป้าก็คือเหตุการณ์ที่มันเป็นไปอย่างนั้นป้าก็เสียใจถูกไหม
ครับ
อืมเพราะว่าป้าไม่ได้เจตนาไม่ได้เจตนาว่า เออทำของเนี่ยเออไม่ดูความสะอาดปล่อยปละละเลยอะไรอย่างนี้ไม่มีป้าจะควบคุมทำเองทำเองตลอด
ครับ
อืมใช่ป้าไม่ปล่อยให้ใครทำเลย แม้กระทั่งคือทุกอย่างอ่ะป้าทำเองหมดเลย
ขออะไรคือป้าไม่รู้เลยใช่ไหมว่าอยู่ตรงไหนอืม
ป้าไม่เห็นเลยลูก เพราะว่าก็อย่างที่ป้าพูดอะขั้นแรกใช่ไหมป้าก็เป็นตัวอย่างเงี้ยป้าก็ใส่เกลือลงไปแล้วก็ล้างน้ำเอาเมือกมันออกหมด ล้างจนเมือกบอกออกหมดเสร็จแล้วก็ที่มาบั้งบั้งเองนะ
ครับ
บั้งเองบั้งเองทำเองหมดทุกอย่างพอบั้งเสร็จก็ไปแช่แป้งมันอีก20 นาที20 นาทีเสร็จป้าก็มาล้างน้ำเปล่าอีกแต่ทีนี้ก็เอาบรรจุลงในถุง แล้วก็แช่พอลูกค้าสั่งมาป้าก็ไปเอามาใช่ไหม เอามาปริมาณเท่าไหร่ป้าก็ทำจับใส่จับใส่ ก็ทำ ทำเสร็จก็จบนั่นแหละ
ครับ
ป้าก็เสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ
ว่ามันเป็นอย่างนี้ไม่ได้เจตนาคือคนเราจะเจตนาได้ไงถูกไหม
ครับ
ทำอาหารทำของขาย ให้ลูกค้าถูกใจไม่ว่ารสชาติหรืออะไรก็แล้วแต่เราต้องให้ลูกค้าติดใจเราอยู่แล้วใช่ไหม นั่นแหละ แต่
คุณป้าก็ยืนยันว่าเราก็ยอมรับมันเป็นอุบัติเหตุแต่ก็มี
ใช่
ขอโทษ
ใช่ป้าขอโทษไปหลายครั้งเลย ขอโทษไปหลายคำเลยแต่เขาก็บอกว่าหนูไม่โอเคนะป้า
ครับ
อืม
แล้วหลังจากเนี้ยครับจะมีไอ้เมนูตระกูลปลาอย่างเงี้ยมันจะมีการดูยังไงเพื่อไม่ให้เบ็ดมันเข้าไปอยู่ในท้องอย่างเงี้ย
อา
ก็คือหลังจากนั้นไปหลังจากที่อะไรต่ออะไรเขาโทรมากับป้าแล้ว พยายามที่สุดคือจะจับมาดูทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นแล้วก็เก็บใส่ตู้คือจะ
ครับ
พยายามที่สุดอะหลังจากนี้ไปแล้วเพราะว่า
ครับ
ยังไงมันก็บางคนก็เข้าใจป้าถูกไหม
ครับ
ครับ
แต่บางคนล่ะถูกไหม
อืม
มันก็ มีทางเดินสองทางอะพูดว่างั้น อืมแล้วแต่คนเนี่ยแบบว่าบางคนก็เอออาจจะคิดว่าเออเป็นอุบัติเหตุทางร้านก็ไม่ได้ตั้งใจ
ครับ
แต่มันเหมือนกับว่ามันก็สุดความสามารถของป้านะเพราะมันอยู่ในท้อง
ครับ
ครับ
ป้าไม่เห็นจริงๆ
อืม
อืมใช่
ตั้งแต่เปิดร้านมาเราเคยเจอปัญหาลักษณะแบบนี้ไหม
ป้าไม่มี
นี่เป็นครั้งแรก
ใช่
อื
ไม่มี ป้าไม่มีเลยเรื่องปัญหาพวกนี้ไม่มีเลย
ก็คือหลังจากนี้ป้าก็จะรอบคอบขึ้น
ใช่คือจะหนักกว่าเก่า
อืม
พูดว่าครั้งแรกก็คือดูแลอะไรต่ออะไรเนี่ย ความสะอาดเนี่ยอย่างที่สุดแล้ว แต่ทีนี้ก็หลังจากนี้ไปก็ยิ่งขึ้นไปถูกไหมป้าก็ต้องระวังมากยิ่งขึ้นไป
ครับ
อืม
ป้ารู้สึกยังไงที่คนโพสต์เขาเอาไปโพสต์แบบเนี้ย เรารู้สึกยังไงกับเขามั่งไหม
ป้าก็ ป้าก็เสียใจแหละเนาะ
ครับ
เออแต่ว่าก็ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนผิด ป้าก็เสียใจ
ครับ
วันนั้นนะหลังจากที่ลูกค้าโทรมาแล้ว ป้าทำกับข้าวไม่ได้เลย
อืม
ช็อกด้วยความที่ว่าเออตัวเองก็พยายามถึงขนาดนี้แล้วแต่เหตุการณ์ที่มันไม่คาดคิดนะ
ครับ
ว่ามันเกิดขึ้นอืม
อยากบอกอะไรกับผู้เสียหายอีกครั้งไหม
ฮะ
อยากบอกอะไรกับลูกค้า
ก็คือป้าก็ต้องบอกว่ากล่าวว่าคำขอโทษเหมือนเดิมป้าก็ไม่รู้ มันไม่มีคำอะไรที่นอกเหนือไปมากกว่านี้แล้วเนาะ
ครับ
ป้าก็ขอโทษคงคิดว่าเขาคงเข้าใจป้าแหละ
ครับ
หลังจากนี้ไปแล้วว่าเออ อ่าป้าก็ไม่ได้เจตนาตรงนั้น อืม